สวัสดีครับ พบกันวันที่ ยี่สิบเก้า เดือนสามนะครับ หกเจ็ด นะครับผม วันนี้ถั่วนะครับ ถั่วยังมีราคาเลยนะครับ สองห้าถึงสองแปด นะครับ ตามสวยนะครับผม มะเขือลงนะครับ มะเขือราคาลงนะครับ วันนี้เหลือ หนึ่งร้อยสี่ นะครับ เมื่อวานยัง หนึ่งร้อยหก หนึ่งร้อยเจ็ด อยู่เลยนะครับ วันนี้เหลือ หนึ่งร้อยสี่สิบ ต่อถุงนะครับ สิบ โลนะครับ เนี่ยบรรยากาศยามเช้า ช่วงนี้จะถ่ายเป็นคลิปยาวด้วยนะครับ เพราะว่าเวลาถ่ายสั้นแล้วพี่น้องจะบอกว่าบอกราคาไม่กี่อย่างอย่างเงี้ย อันนี้ก็ได้อธิบายหลายๆอย่างให้ แต่บอกบอกไม่หมดนะครับ เพราะว่าผักมันเยอะ มีบางคนบอกว่าทำไมถึงไม่บอกราคาตั้งแต่ราคาสูงสุดจนถึงต่ำสุด โอ้โห ผักมีเป็นร้อยชนิดครับ บอกไม่หมดหรอกครับ ช่วงนี้มันมีราคานะครับ มันแครอทนะครับ ถุงหนึ่งก็อยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสี่ถึงหนึ่งร้อยหก นะครับ สิบโลนะครับ มันแครอทมีราคา แต่มันม่วงยังไม่มีราคาเท่าไหร่นะครับ อยู่ที่ เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อย ครับ ตามสวยตามไซส์นะครับผม ใครอยากทราบราคาอะไรก็ถามมาได้นะครับ อะไรที่ผมไม่ทราบก็คือจะจะไม่ได้ตอบไปนะครับผม เพราะว่ามันผักมันหลายชนิดไง เพราะว่าดูราคาไม่หมดหรอกบางที ท้อสีดานะครับ เนี่ยท้อสีดาอยู่ที่ สี่สิบถึงห้าสิบ ต่อถุงนะครับผม ข้าวโพดนะครับ อยู่ที่ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับ ตามความสวยนะครับผม บวบนะครับ บวบอยู่ที่ หกสิบ บาทนะครับ แตงวันนี้แตงลงนะครับ เหลือ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับ แตง หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ แตงลงนะ เมื่อวาน หนึ่งร้อยสี่ นะครับ มะระจีน มะระถุงหนึ่งอยู่ที่ ร้อยถึงร้อยยี่ นะครับ ตามสวยนะครับ ข้าวโพด แปดสิบถึงหนึ่งร้อย นะครับผม พริกแดงนะครับ พริกแดงอยู่ที่ สามสิบถึงสี่สิบ นะครับ ต่อโลนะครับ ตามสวยนะครับ ตามเกรดนะครับผม